วันนี้เราจะคุยกันถึง Nvidia Studio พี ซี Built for Creator กันครับ ใน NVIDIA ต้องเล่าก่อนว่า NVIDIA เนี่ยคือเป็นทั้งผู้ให้ความบันเทิง อย่างเช่นเราใช้การ์ดจอในการเล่นเกม อย่างนั้นแหละเรียกว่าความบันเทิง แต่ในมุมกลับกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้สร้างนะครับ คุณเป็นคนตัดต่อวิดีโอ คุณเป็นคนทำรูป คุณเป็นคนสร้างเกม คุณเป็นคนทำงานที่เกี่ยวกับลักษณะที่เป็นงานของ Creator ดังนั้นเนี่ยวันนี้scope ของงานเนี่ยเราจะคุยกันในส่วนของการเป็นผู้สร้างนั่นเองนะครับ Nvidia Broadcast ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมหนึ่งที่ตรงชื่อเลยนะเป็นซอฟต์แวร์ใหม่สำหรับการสตรีมเกมถูกต้องไหมการสตรีมเกม การไลฟ์สด หรือการจัดประชุมออนไลน์เนี่ย Nvidia Broadcast เนี่ยเป็นโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องลงทุนกับอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบราคาสูงๆ อย่างเช่นไมโครโฟนคุณภาพสูง ห้องเก็บเสียงหรือฉากหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็นการที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ พูดง่ายๆคือใช้ เอ ไอ ในการที่จะลดต้นทุนตรงนี้เพื่อ save งบประมาณ โดยไม่ต้องใช้แบบโอ้ไมโครโฟนดีจัดห้องเก็บเสียงหรูหราฉากหลังอลังการไม่ต้อง ทุกอย่างนั้นจะถูกแทนด้วย เอ ไอ Artificial Intelligence หรือที่เรียกว่า Tensor Core Tensor Core บางคนอาจจะมองว่ามีแค่ ดี แอล เอส เท่านั้น คำตอบคือใช่ครับ แต่ว่า ดี แอล เอส นั้นเป็นตัวช่วยในการเล่นเกม ถูกต้องไหมในการเติมรายละเอียดต่างๆ แต่ว่า Tensor Core ทำได้หลายแบบ รวมถึงเติมเต็มในมุมกลับกันน่ะมันสามารถเติมเต็มในมุมของการเป็น Creator ก็ได้ ซึ่งตอนนี้มันจะมีเข้ามาทั้งหมด สาม ฟีเจอร์นะครับ คือเข้ามาทั้งประมวลผลภาพและเสียง ถูกต้องไหมอันดับแรก หนึ่ง ตัดเสียงรบกวน ถูกต้องไหม Nvidia Broadcast เนี่ยจะตัดเสียงรบกวนให้เหลือแต่เสียงพูดอ่ะเสียงไดร์เป่าผมเป็นต้นนะครับ เสียงกดคีย์บอร์ด เสียงรถ เสียงหมาเห่า เสียงคลิกเมาส์ หรือแม้แต่เสียงกริ่งบ้าน สิ่งเหล่านี้เราสำคัญยังไงการตัดเสียงรบกวน แน่นอนสำคัญ เวลาคุณพูดสิ่งที่ผู้ชมต้องการได้ยินคืออะไร คุณพูดอ่ะคือเสียงพูด เขาไม่อยากได้ยินเสียงไดร์เป่าผม เขาไม่อยากได้ยินเสียงการกดคีย์บอร์ดแก๊ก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 ไม่อยากได้เสียงรถบรื้นไม่อยากได้เสียงหมาเขางงงเขาไม่อยากได้ยินหรอกครับ การตัดเสียงรบกวนเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นฟีเจอร์หลักที่ Nvidia Broadcast เนี่ยให้มาด้วยแทนที่เราจะไปเช่าห้องห้องเก็บเสียงหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ลงทุนกับแค่ใช้แค่ Nvidia Broadcast ใช้ เอ ไอ ในการช่วยเนี่ย save งบไปตั้งเยอะถูกต้องไหมครับเนาะต่อมาฉากหลังเสมือนหรือ virtual screen นะครับ Nvidia Broadcast เนี่ยจะเบลอฉากหลังเพื่อซ่อนความรกของบ้าน หรือถ้าสามารถเปลี่ยนไปใช้ฉากหลังอื่นได้ คือไอ้ตรงเนี้ยฉากหลังเนี่ยก็สำคัญ บางคนเนี่ยเวลาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบมีความพร้อมฉากหลังเขาทุกอย่างอาจจะรกก็ได้ หรือว่ามีใครกำลังกวาดบ้านอยู่ มีใครกำลังขนขยะอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเลี่ยงไม่ได้จังหวะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราต้องการฉากหลังที่แบบรายละเอียด detail เยอะ แล้วที่อย่างหนึ่งก็คือฉากหลังเนี่ยมันต้องมีมีความเป็นธรรมชาติด้วย ซึ่งตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่า Nvidia Broadcast เนี่ยทำได้ดี รวมถึงเรายกตัวเราเนี่ยไปใส่บนหน้าจอ stream ไปเลย ก็คือมีการตัด body ของเราไอ้เทคโนโลยีการตัดเนี่ย die cut เนี่ยมันมีต้องนานละ แต่ว่ามันเทคโนโลยีที่ผ่านมาเนี่ยมันตัดไม่เคยเนียนเลย อันนี้ผมพูดตรงๆนะ เราจะรู้ว่ามันคือการ make ขึ้นมาเว้ย แต่ว่า Nvidia Broadcast เนี่ยทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง คุณแม่งมีแต่คุณจริงๆอ่ะอยู่บนจอคอมอ่ะไม่มีฉากหลังไม่มีเบลอเลยตอนนี้นะนี่แหละสิ่งที่ Nvidia Broadcast เนี่ยสามารถที่จะบันดาลให้คุณได้ อันที่ สาม ครับแพนภาพอัตโนมัติแพนภาพอัตโนมัติต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเขาจะซูมภาพจากกล้องเว็บแคมและใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการเลือกโซนที่จะซูมเฉพาะตามใบหน้า เมื่อก่อนถ้าเราต้องการแพนภาพจริงๆเราต้องแพนแบบเราต้องถือกล้องอย่างเงี้ยเอียงไปเอียงมาเอียงแต่ว่าถ้าเราใช้ Nvidia Broadcast เนี่ยในการแพนภาพอัตโนมัติเนี่ยมันเหมือนการที่จะจับใช้ เอ ไอ ในการจับหน้าเราเสร็จแล้วปุ๊บผมเอียงไปทางนี้ปุ๊บกล้องก็จะหมุนตามเอียงไปทางนี้ปุ๊บกล้องจะจับตาม แน่นอนครับเวลาเราพูดหรือเวลาอะไรเนี่ยเราต้องการให้หน้าของเราเนี่ยอยู่บนหน้าจออยู่ตรงกลางอยู่ตรง center อยู่ละถ้าสมมติว่าเราทำงานคนเดียว เรามีกล้องตัวเดียวเราทำงานคนเดียว จะให้พูดเสร็จแล้วไปขยับกล้องแล้วมาพูดเอาฉับโอ้ตายพอดีครับดังนั้นเนี่ยระบบแพนภาพอัตโนมัติเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นครับก็คือใช้ เอ ไอ ช่วยในการแพนภาพและช่วยให้หน้าของเรานั้นอยู่ตรงกลางและเพื่อคงความโดดเด่นอยู่เสมอนั่นเองครับลำพังเนี่ยถ้าใช้แค่อยู่ใน Nvidia Broadcast เนี่ยมันลำบาก แต่ว่าอันเนี้ย Nvidia Broadcast เนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับระบบสตรีมยอดนิยมได้ คุ้นหน้าคุ้นตากันหมด อย่างเช่น โอ บี เอส Streamlabs Twitch Studio และ XSplit ได้หมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยการประชุมออนไลน์ก็มีความจำเป็นดังนั้นเนี่ย Nvidia Broadcast เนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะการที่คุณเป็นสตรีมเมอร์แต่ว่ามันเหมาะสำหรับการที่ทำงานได้ด้วยนะครับแม้แต่ระบบประชุมออนไลน์อย่างเช่น Zoom หรือว่า Discord เนี่ยก็สามารถใช้งานตัว Nvidia Broadcast ได้การ์ดจอที่ขึ้นต้นด้วยว่าตัว rtx นำหน้าเนี่ยไม่ว่าจะซีรีส์ไหนก็ตามก็สามารถใช้ Nvidia Broadcast รวมถึงใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ได้ครบว่ากันเถอะเพราะว่า rtx มันมี Tensor Core Tensor Core มันมี เอ ไอ เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องมีแค่ ดี แอล เอส เอ ไอ ก็ใช้ในการที่จะสร้างประโยชน์ในการทำเป็นในมุมของมุม Creator ได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปเป็น Nvidia Canvas นั่นเองนะครับโปรแกรม Canvas เนี่ยทำงานโดยใช้ เอ ไอ เขาเรียกว่า GauGAN นะครับที่ Nvidia เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งรูปแบบของโปรแกรม Canvas เนี่ยมันจะสามารถช่วยเปลี่ยนภาพวาดจากพู่กันธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้อนหินแม่น้ำหรือต้นไม้เนี่ยกลายเป็นภูมิทัศน์ต่างๆที่สมจริงมากๆเมื่อคุณสร้างงานของคุณขึ้นมา อันนี้โหดจริง ผมจำได้ คุณวาดรูปแค่แบบภูเขาอะเหมือนคุณเรียนตอนป หนึ่งอะวาดรูปภูเขาแค่เนี้ยแล้วก็มีน้ำน้ำตกเนี่ยคุณกดฟึบเดียวแม่งเปลี่ยนเป็นเป็นภาพแบบที่แบบ generate โดย เอ ไอ คือเป็นภูเขาเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นแม่น้ำที่สวยงามดังนั้นเนี่ยสามารถเซฟไป พี เอส ดี เพื่อใช้ในงาน Photoshop ต่อได้ด้วยนะครับโอ้โอเคและนั่นคือโปรแกรมอย่าง Nvidia Canvas นั่นเองครับความต้องการของระบบอย่าง Nvidia Canvas คืออะไรหนึ่งก็คือการ์ดจอที่เป็น Nvidia GeForce rtx หรือว่า Titan rtx ครับ RAM เนี่ยควรที่จะเป็นสี่กิกแล้วก็หกกิกสำหรับ Panorama นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ RAM ไอ้ GeForce rtx พวกนี้มันเริ่มต้นที่ต่ำสุดคือหกกิกนะครับโอเคไหม โอ เอส Windows สิบ อันนี้เราใช้กันอยู่แล้ว Driver ห้าสองสองจุดศูนย์หก อันนี้ก็โอ้เราใช้ใหม่กว่าอยู่แล้วนะครับ ผมจะทดสอบด้วยว่าเออเรา render ด้วย จี พี ยู กับ render ด้วย ซี พี ยู จี พี ยู เราใช้ NVIDIA ถูกต้องไหมเจอกับ ซี พี ยู ที่เป็น ไอ เก้า สี่สามเก้าศูนย์ เค อะไรมันจะทำงานได้ดีกว่ากัน ดังนั้นเราจะมีสเปคการทดสอบกับการ์ดจอต้องบอกเลยว่าคุณต้องใช้ rtx อยู่แล้วนะครับดังนั้นจะเป็น พี เอ็น วาย rtx สี่ ศูนย์เก้าศูนย์ แรม ยี่สิบสี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค นะครับ ยี่สิบสี่ Core สามสิบสอง Thread Turbo ห้าจุดแปด เมนบอร์ดเป็น Gigabyte แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Gaming X แรม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกนะ อันนี้เป็นแรม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิกจาก G-Skill Trident แซด ห้า Neo อาร์ จี บี แรม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง Storage เป็น Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro หนึ่ง เทราไบต์ Power Supply พัน วัตต์ แปดสิบ Plus Gold Case Corsair ห้าพัน ดี Cooling ชุดน้ำจะเป็น Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ตัว อาร์ จี บี นั่นเองนะครับผมทดสอบว่าในโปรแกรมแรกอย่าง DaVinci Resolve ความยาวคลิปเนี่ย ยี่สิบ นาที ห้าสิบ วินาทีนะครับได้ผ่านการทำสีหรือว่า grading มาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยรายละเอียดวิดีโอเนี่ยเอาสุดเหมือนกันนะก็คือถ่ายมาที่ โฟร์ เค เวลาเราถ่ายงานเราถ่ายที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมคืองานจาก iHAVE เองนะครับแล้วก็จะเป็น สองร้อย เมกะบิต สิบ บิต สี่สองสอง แล้วก็เราจะถ่ายด้วยกล้องกล้องที่ใช้ในงานมืออาชีพอย่าง Sony เอ เจ็ด เอส สาม ซึ่งเป็นกล้องที่สำหรับถ่ายวิดีโออยู่ละถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกันระหว่างการ render ไฟล์ไอ้ตัวเนี้ย ยี่สิบ นาที ห้าสิบ วิเนี่ยอันไหนจะ export ไวกว่ากันดังนั้น setting มันจะคล้ายๆกันแต่ต่างกันที่ตัว encoder encoder ถ้าเราใช้ ซี พี ยู encoder ผมใช้ encoder ว่า native ก็คือใช้ ซี พี ยู แต่ถ้าเราใช้ NVIDIA ในการ encoder ใช้การ์ดจอ rtx ในการ encoder เนี่ยเราจะใช้ encoder ชื่อว่า NVIDIA ซี พี ยู ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาที ห้าสิบห้า วินาทีในการที่จะ render footage ตัวนี้แต่พอเป็นการ์ดจอ rtx อย่าง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ คุณเชื่อไหมเหลือเพียง สิบห้า นาที สามสิบเก้า วินาทีเท่านั้นเองเร็วกว่าเดิมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบสองเท่าคือประหยัดเวลาขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า นาทีคลิป ยี่สิบ นาที ห้าสิบ วิการ์ดจอ render สิบห้า นาที ซี พี ยู render สี่สิบ นาทีเขาของหนักด้วยคือ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมด้วยถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยโหดมาก ถ้าเป็นโปรแกรมอย่าง Premiere Pro สองพันยี่สิบสี่ คลิปเนี่ยมันจะความยาว สาม นาที รายละเอียดวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมคือ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์หรือว่า โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกตัดต่อเหลือ สาม นาทีละ เป็นคลิป โฟร์ เค หกสิบ เฟรมละ Setting เนี่ย Renderer นะ Renderer คือตัว Render นะ Software Only เนี่ยก็คือจะใช้พลังของ ซี พี ยู โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ Output เนี่ยจะเป็น เอช สองหกสี่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เป็น Software Encoding Software Encoding ก็คือใช้ ซี พี ยู ในการ Render นั่นแหละ แล้วก็ Bitrate Encoding เนี่ยจะเป็น ซี บี อาร์ at หกสิบ เมกะบิต per sec ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค ใช้เวลา render ยี่สิบสาม นาที ห้าสิบห้า วินาที Renderer เนี่ยอันนี้ลึกดึงมาที่ CUDA เลยนะครับ Renderer เนี่ยเลือกที่ CUDA เลยก็คือใช้การ์ดจอในการประมวลผลนั่นแหละ โดยที่ Output Format จะเป็น เอช สองหกสี่ เหมือนเดิม โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนเดิม แต่จะเป็น Hardware Encoding ละไม่ใช่ Software Encoding เหมือน ซี พี ยู ละดังนั้นเนี่ยมันจะทำงานได้เร็วกว่า Bitrate เหมือนเดิมนะครับ Bitrate Encoding เป็น ซี บี อาร์ at หกสิบ Megabit per sec นั่นเอง พอมาการ์ดจอ rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เหลือเพียงโหสามนาที สาม วินาที คลิป สาม นาที render สาม นาที สาม วิตาย เหมือนกด play เลยครับ ไอ เก้า สาม เก้าร้อย เค ยังต้องใช้เวลาต้อง ยี่สิบสาม นาทีเนี่ย แต่ว่าพอมาเป็น rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ใช้เวลาเพียง สาม นาที สาม วินาที ยี่สิบเอ็ด นาทีกับ สาม นาที เร็วกว่าเยอะ คือมันเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ดังนั้นเนี่ย CUDA Core ในการ์ดจอทำงานได้ดีกว่า ซี พี ยู ครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องการจะเสริมนะครับ จังหวะการตัดต่อใช่ไหมเวลาเรา jump cut jump ชน jump อะไรอย่างเงี้ยเราต้องกด play เพื่อดูว่าสิ่งที่เราตัดออกหรือสิ่งที่เราแทรกเข้าไปเนี่ยมันมีความลื่นไหลไหมนะครับถ้าเราตั้งการ์ดจอเป็น CUDA แต่แต่แรกเนี่ยเราจะพบว่าในไทม์ไลน์เนี่ยหรือการกด play เนี่ยมันจะมีความลื่นไหลของตัววิดีโอมากกว่า แต่ว่าถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมีอาการกระตุก ไม่ต้องรอให้เห็นผลตอน render ก็ได้ เห็นผลตั้งแต่ตอนใช้งานจริงๆ ก็คือตอนที่จ้ำชนแล้วกด play จ้ำชนแล้วกด play ซึ่งคนที่ตัดต่อจะรู้อันไหนมันกระตุกอันไหนมันลื่นนั่นเองดังนั้นเนี่ยใน CUDA เนี่ยทำได้ดีกว่าครับ มันก็ไม่ได้มีแค่งานวิดีโอที่เป็น Premiere Pro หรือว่า DaVinci Resolve ที่เห็นผลอย่างเดียว โปรแกรมที่ใช้ภาพนิ่งอย่าง Photoshop เนี่ยอันนี้ก็เห็นผลด้วย ถ้าเราตั้งค่าใช้ GPU ในการทำงาน แล้วก็ตั้งค่าที่ให้ CPU ในการทำงานเนี่ยมันจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน แค่การลาก Import ภาพเข้ามา ถ้าเราใช้ GPU ทำงาน คลิกเมาส์จับที่ภาพแล้วก็ลองขยับขยับดูเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลโดยไปตามปกติ แล้วก็แค่ใส่โลโก้ I have เข้ามาปุ๊บเข้ามาเนี่ยเราลองลากโลโก้ดูก็จะเป็นการลื่นไหลตามปกตินึกออกไหมครับแต่ว่าถ้าเราใช้ CPU การใส่ภาพการลากโลโก้พวกนี้มันจะมีอาการกระตุก กระตุกตรงนี้สำคัญนะครับบางคนบอกไม่เป็นไรกระตุกทนได้ใช่ครับถ้าเลือกได้ก็เลือกใช้ CUDA ดีกว่าสิเพราะว่ามันจะไม่กระตุก อันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาทำงานเนี่ยมันรู้สึกมัน happy กับงานมัน enjoy กับงาน การที่เราทำงานแล้วแบบเวลาเราเลื่อนแล้วตัวอักษรหรือว่าโลโก้มันไปตามนิ้วเราที่เราพอยไปแบบปุ๊บไม่ใช่แบบเลื่อนไปแล้วปุ๊บกึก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 มาอย่างนี้เราหงุดหงิดตายนะครับงั้นการประมวลผลด้วยการ์ดจอกับประมวลผลด้วย CPU เนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอน ไม่ต้องนับหรอกครับเวลา Export มาแค่ตอนใช้งานจริงๆ CPU กระตุกกว่าการ์ดจอ ดังนั้น Nvidia GeForce rtx เนี่ยเห็นผลกว่า CPU แน่นอน เมื่อคุณใช้งาน Photoshop ในภาพนิ่ง แล้วก็รวมถึงในโปรแกรมเคลื่อนไหวต่างๆนานาอย่างเช่น DaVinci Resolve รวมถึง Premiere Pro เนี่ยก็ใช้ CUDA Core ก็จะไวกว่านั่นเองนะครับ และนี่คือ Nvidia Studio PC Built for Creator ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ NVIDIA ในการเล่นเกมอย่างเดียว แต่ใช้มันในการ Creator ได้ด้วยนั่นเองครับ